ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูพบฟูแล่มวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 แมนยูเจ้าของแชมป์ FA คัพ 13 สมัยรวมถึงปีล่าสุด ลงเล่นรอบ 5 ในบ้านพบฟูแล่มคู่แข่งจากกรุงลอนดอน ที่พวกเขาชนะไปกลับมาแล้วในลีกซีซั่นนี้ FA คัพอังกฤษรอบ 5 แมนยูไนเต็ดปะทะฟูแล่มเวลา 23:30 น.ถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 1 สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดรูเบน อโมริมหมดสิทธิ์ใช้งานแพทริก ดอกูวิงแบ็กซ้ายสมาชิกใหม่เริ่มชดใช้โทษแบนยาว 3 นัด จากใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกของเกมลีกเปิดรังเชือดอิปสวิชนอกนั้นนายใหญ่โปรตุเกสยืนยันมีขุมกำลังชุดเดิม โดยไร้ตัวเจ็บอย่างลุคชอ จอห์นนี่อีแวน เมสันเมาส์ ค็อบบี้ ไมนู โทบี้ คอลลิเยอร์ ทอมฮีตัน อัลไตบายินดีรวมถึงลิสโดมาติเนส และอามัดเดียโลที่ปิดเทอมแล้วก่อนเพื่อน การจัดทัพคงหมุนเวียนเท่าที่ได้โดยนุแซมมาซาอุยและเจ้าหนูชิโดโอบีมาตินกองหน้าวัยแค่ 17 ปีมีลุ้นออกสตาร์ท ส่วนอเลฮันโดกานาโชปีกอาร์เจนตินที่ออกอาการงอนหลังถูกเปลี่ยนออกเร็วขณะเหลือ 10 คนเมื่อกลางสัปดาห์นั้น ล่าสุดเคลียร์ใจเรียบร้อยพร้อมเป็นตัวเลือกลงสนาม ฟูแล่มมาโกซินวามาเยือนด้วยปัญหาแข้งเจ็บพอประมาณไม่มีทั้งเอมิลสมิธโร ลิสเนลสัน แฮร์รี่วิลสัน และเคนนี่เตเต้ ส่วนซาชาอิลิชสะสมใบเหลืองครบหลัก10แต่โทษแบนมีผลเฉพาะในลีกนัดนี้พร้อมคุมแดนกลางช่วยซานเดอร์เบิร์ก แดนบนมีอันเดสเปเรล่าอดีตเด็กปั้นผีแดงทำเกมร่วมกับอาดาม่าตราโอเล่ อเล็กซ์อีโวบีสนับสนุนหน้าเป้า โรดิโกมูนิชน่าได้โอกาสลงก่อนจอมเก๋าราอูลฮิมิเนส นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 3-4-3 อันเดโอนาน่า มัตทาเดลิก แฮร์รี่ แม็กไกวร์ เลนี่ โยโร ดูแซม มาซาอุย มาเนอูกาเต้ บรูโน่ แฟร์นันด์ ดิโก้ ดาโล โจชัว เซิร์กซี ชีโด โอบี มาติน อเลฮันโด กานาโช ฟูแล่ม 4-2-3-1 แบนเลโน ทิโมธี กัสตาน โยอาคิม อันเดอร์เซน คาวิน บาซี่ แอนโทนี โรบินสัน ซานเดอร์เบิร์ก ซาชา ลูคิช อาดามา ตราโอเล่ อันเดียส เปเรล่า อเล็กซ์ อีโวบี โรดิโก มูนิช ความน่าจะเป็นของเกม อย่างที่บอกผีแดงเคยชนะไปกลับในลีกซีซั่นนี้ แต่อาจชี้วัดอะไรไม่ได้เมื่อสภาพทีมแมนยูนาทีนี้เต็มไปด้วยปัญหาบาดเจ็บทำเอาขาดความต่อเนื่อง ทั้งยังต้องพะวงกับยูโรปาลีกในฐานะตั๋วทางลัดลุย UCL ถ้ายังเล่นทรงเดิมๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาอาจคาบ้านได้เลย ผลการแข่งขันที่คาดแมนยูไนเต็ดแพ้ฟูแล่ม 1-2 งานยากแล้วไง รูเบน อโมริมโบแข้งผีกระหายเข้ารอบ 8 ทีม FA ครับรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าทุกคนในทีมต่างมีความมุ่งมั่นที่จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ FA ครับก่อนเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเตะเกมรอบ 5 กับฟูแล่มวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมนี้ทางนี้แมนยูไนเต็ดเก็บชัยที่บ้านมา 2 นัดติดรวมทุกรายการ ซึ่งก็รวมถึงเกมลีกนัดล่าสุดที่พลิกสอยอิปสวิชทาวน์สุดมัน 3-2 เมื่อวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งที่เหลือผู้เล่น 10 คนตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรก ฟูแล่มเป็นทีมที่มีประสบการณ์และมีโค้ชมาโกซิลวาที่เก๋าเกมด้วย พวกเขาเป็นทีมที่สามารถ control เกมและมีผู้เล่นแนวรุกที่รวดเร็ว แต่เราจะโฟกัสแค่ทีมเราเองเท่านั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าเราต้องการเก็บชัยชนะต่อเนื่องที่บ้าน เราทุกคนต่างต้องการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เรารู้ดีว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมากๆ เราจำเป็นต้องพยายามทำความเข้าใจจุดแข็งของคู่แข่ง แต่ที่นี่คืออังกฤษทุกเกมมันงานหินอยู่แล้ว กุนซือชาวโปรตุเกสวัย 40 ปีกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม เมื่อวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม คู่ควรบรูโน่ แฟร์นันด์ซิลยอดแข้งแมนยูเดือนกุมภาพันธ์บรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมแมนยูคว้าตำแหน่งดังกล่าวไปครองเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้ โดยเอาชนะแฮร์รี่แม็กไกวร์และโจชัวเซิร์กซีจากคะแนนโหวตที่ท่วมท้น 69% ขณะที่อีก 2 รายหลังได้คะแนน 22% และ 9% ตามลำดับเว็บไซต์ของแมนยูไนเต็ดเผยว่าแฟร์นันด์คว้ารางวัลไปครองจากฟอร์มในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 โดยเขายิงประตูตีไข่แตกให้ทีมได้ก่อนที่มานูเอล อูการ์เต้จะซัดประตูตีเสมอ ถัดมาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์เฝ้าบ้านชนะอิปสวิช 3-2 แฟร์นันด์รับหน้าที่แอสซิสต์ให้แม็กไกวร์โขกประตูชัยให้ทีมได้ในต้นครึ่งหลัง แม้ปีศาจแดงจะเหลือนักเตะแค่ 10 คนก่อนจบครึ่งแรกไม่นาน เนื่องจากแพทริกดอกูโดนไล่ออกก่อนหน้านี้ในเกม FA คัพรอบ 4 นัดพิชิตเลสเตอร์ 2-1 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ กองกลางเลือดฝอยทองแอสซิสต์ให้กองหลังทีมชาติอังกฤษพังประตูชัยในช่วงทดเวลาให้ผีแดงผ่านเข้ารอบเช่นกัน ซึ่งส่งผลให้เขาได้ตำแหน่งดังกล่าวไปเชยชม บอสเจ๋งรับต้องเด็ดขาดกับนักเตะก่อนล้างบางซัมเมอร์นี้รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขาจำเป็นต้องเด็ดขาดกับนักเตะในทีม ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลนี้ถือเป็นฝันร้ายของยูไนเต็ดและแม้ว่าอโมริมจะเข้ามาคุมทีมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แต่ก็ยังไม่สามารถพาทีมกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีได้ โดยปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ 14 ของพรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังมีลุ้นแชมป์ใน 2 รายการคือ FA คัพและยูโรปาลีก นักเตะที่มีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้รวมถึงกาซิมิโร่กองกลางตัวเก่าเช่นเดียวกับมาคัส แรชฟอร์ดที่ปัจจุบันถูกปล่อยยืมให้แอสตันวิลล่าและอาจถูกขายขาดขณะที่กองหน้าอย่างราสมุส ฮอยลุนด์และโจชัวเซิร์กซีก็ยังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนผมไม่ได้อยากแสดงความเข้มงวดเพื่อให้ดูแข็งแกร่งแต่ถ้าผมเห็นว่าสิ่งไหนเป็นอันตรายต่อทีมผมจะเด็ดขาดแน่นอนอโมริมกล่าว เขายังยอมรับด้วยว่ามีนักเตะบางคนรู้ตัวแล้วว่าซีซั่นหน้าอาจไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปโดยเพิ่มเติมว่าทุกคนเข้าใจดีว่าในโลกฟุตบอลบางครั้งคุณได้อยู่ต่อบางครั้งคุณต้องไป ผมพยายามอธิบายให้ชัดเจนเพราะผมเคยเป็นนักเตะมาก่อนและรู้ว่าความซื่อสัตย์สำคัญแค่ไหนบางครั้งมันอาจเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับในตอนแรกแต่สุดท้ายพวกเขาจะเข้าใจ ผมค่อนข้างตรงไปตรงมากับนักเตะและบางคนรู้แล้วว่าซีซั่นหน้าพวกเขาอาจต้องย้ายทีมแต่ตอนนี้เรายังมีเกมสำคัญรออยู่เรื่องพวกนี้ค่อยมาคุยกันตอนจบฤดูกาล ผ่านผีก่อนซินวาหวังพาฟูแล่มเถลิงแชมป์ FA มาโกซินวานายใหญ่ฟูแล่มเปิดเผยว่าเขาเติบโตมาด้วยการดูการแข่งขัน FA ครับและอยากพาทีมได้แชมป์สักครั้งก่อนบุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้แม้เป็นชาวโปรตุเกสก่อนโค้ชวัย 47 ปีเปิดเผยว่าเขาได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการสำคัญนี้อยู่เสมอและเป็นแรงบันดาลใจให้พยายามพาทีมประสบความสำเร็จ ซินวากล่าวว่าตอนที่ผมเริ่มอายุมากขึ้นหนทางเดียวในโปรตุเกสที่เราจะได้ดูเกมฟุตบอลของประเทศต่างๆนั้นหนึ่งในนั้นคือการแข่งขัน FA ครับนั่นคือโอกาสของเราที่จะได้ดูเกมสำคัญผ่านทางทีวีในศึก FA ครับแน่นอนว่ารอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศเราเติบโตขึ้นมาด้วยการดูการแข่งขันรายการนี้ผมรู้ดีว่ามันมีความหมายอย่างไรผมรู้ว่านี่คือรายการเก่าแก่ที่สุดในโลกผมชอบการแข่งขันรายการนี้ผมคิดว่าฟุตบอลถ้วยรายการหลักผมคิดว่าฟุตบอลถ้วยรายการหลักผมไม่ได้ไม่เคารพคาราบาวครับนะมันก็สำคัญเช่นกันแต่ฟุตบอลถ้วยหลักในแต่ละประเทศมีความสำคัญเพราะมันหมายความถึงโอกาสของทุกสโมสรในประเทศที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งสำคัญตอนนี้บางสโมสรได้ฝันถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจไม่มีทางที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จได้เลย ตอนนี้นี่คืออีกหนึ่งโอกาสสำหรับเราที่จะลงไปคว้าแชมป์การแข่งขันซึ่งมีความสำคัญต่อเรามากมันไม่ใช่แค่ตัวผมเองผมอยากสร้างถ้อยแถลงหรือประทับตาสิ่งสำคัญบางอย่างเอาไว้ มันเกี่ยวกับเรามันเกี่ยวกับสโมสรของเรามันเกี่ยวกับทีมสำหรับผมแล้ววิถีทางที่ดีที่สุดคือการคิดถึงเกมต่อไปว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญมากที่สุดและตอนนี้คือการลงเล่น FA ครับกับแมนยูไนเต็ด ผมคิดว่าเราคือส่วนหนึ่งของสโมสรที่เราต้องการต่อสู้อย่างหนักเพื่อประสบความสำเร็จในสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่เราจะได้เห็นกันหลังจบแต่ละนัดแต่เกมหน้าสำคัญที่สุดสำหรับเราแล้วเราอยากทุ่มเทแรงศรัทธาความมั่นใจและการทำงานหนักรวมถึงคุณภาพต่างๆลงไปเพราะเราชอบเล่นด้วยคุณภาพพยายามผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ ไม่เคยตั้งแง่แม็กควายยันแข้งผีศรัทธาระบบบอสเจ๋งแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนกรานว่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นในแท็กติกของรูเบน อโมริมกุนซือคนหนุ่มแบบไม่มีอะไรสงสัยนับตั้งแต่มาคุมทีมเมื่อพฤศจิกายนปีก่อนอโมริมพยายามนำสไตล์ของตัวเองมาปรับใช้แต่ดูเหมือนว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจและย่ำแย่ไปเรื่อยๆมีกระแสข่าวว่าบรรดาลูกทีมเริ่มตั้งแง่กับระบบของบอสเจ๋งกระนั้นแม็กไกวร์ปฏิเสธข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนักเตะกลุ่มนี้เชื่อมั่นในแท็กติกของอโมริมเรารู้ดีว่าบางทีเราต้องการการเสริมทัพเราไม่สามารถปิดบังเรื่องนี้ได้แม็กไกวร์กล่าวหากเราต้องการกลับไปคว้าถ้วยรางวัลเราก็จะต้องช่วยเหลือทีมด้วยการหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม แน่นอนเลยว่าแท็กติกเป็นสิ่งสำคัญเพราะเราเปลี่ยนระบบการเล่น แต่หากคุณวิเคราะห์เกมของเรา คุณจะเห็นได้ว่าบางครั้งเราก็เล่นหลัง 3 บางครั้งก็หลัง 4 บางทีก็หลัง 5 แนวทางการเล่นฟุตบอลปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ เรามีศรัทธาต่อรูเบนอย่างยิ่งทั้งแท็กติกของเขาและทีมงานสตาฟตอนแรกที่เขาเข้ามาไอเดียและพลังงานของเขาช่วยทำให้สดใหม่ เราแค่ไม่ได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการ แต่เราก็ยังคงมั่นใจและรู้ดีว่าเราในฐานะนักเตะยังพัฒนาต่อไปได้ รูเบนยอดเยี่ยมมากนะ เขายังเชื่อมั่นในตัวผม และทำให้ผมมีความมั่นใจที่จะแสดงตัวตนออกมา และเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุด ที่สปอร์ติ้งเขาพิสูจน์แล้วด้วยโครงสร้างที่ถูกต้อง และมีนักเตะที่เหมาะสม ทีมของเขาก็จะได้ถ้วยรางวัลและชนะเกมฟุตบอล พวกนักเตะจำเป็นต้องนำมันมาใช้และรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนการระยะยาว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ